วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมอรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวังครั้งนี้ค่ะ
เสด็จลงจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช
ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากพระ
พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับรถเข็นไฟฟ้าพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้มีพระพักตร์ที่สดชื่นแจ่มใส
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์
และทรงโบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเป็นจำนวนมากนะคะ
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง ในการเสด็จออกมหาสมาคม พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พระบรมวงศานุวงศ์นายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและข้าราชการ
ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกมหาสมาคมณพระที่นั่ง
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล
ในวันนี้มีประชาชนรอเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมมหาราชวังค่ะ
ในฉลองพระองค์เต็มยศประทับรถเข็นไฟฟ้า มีนายแพทย์ผู้ถวายการรักษาเป็นผู้เข็นรถถวาย
ได้ติดต่อพระสงฆ์กว่าจะมา
โดยมีประชาชนพร้อมใจกันสวมเสื้อสีชมพูไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันด้วยค่ะ
ชื่นชมพระบารมีอย่างเนืองแน่น ทรงมีพระพักตร์ที่แจ่มใส และทรงโบกพระหัตถ์ให้กับประชาชน ซึ่งทุกคนต่างเปล่งเสียงถวายพระพร ทรงพระเจริญอย่างกึกก้องไปตลอดเส้นทางจนถึงพระบรมมหาราชวัง
พระราชดำเนินรถยนต์พระที่นั่งถึงยังพระที่นั่งอมรินทร์
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที เสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์ หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้ว เจ้าพนักงานรัวกลับ และเปิดพระวิสูตร ชาวพนักงานประโคมกระทั่งแตรมโหระทึก
ทูลละอองธุลีพระบาท ในวันนี้ พระศรีรัตนตรัย
ขณะนั้นทหารบกทหารเรือและทหารอากาศ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละยี่สิบเอ็ดนัด
กับทั้งพระบรมเดชานุภาพ
ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
แห่งสมเด็จ พระมหากษัตริย์ ในอดีตทุกพระองค์
กราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคล
จงพร้อมกัน อภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
แทนพระบรมวงศานุวงศ์
ให้ทรงพระเกษมสุข ปราศจากมลทินทุกข์ และพยาธิภัย มีพระ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม บัดนี้ บรรลุ อุดมมงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ บรรดาที่ได้มาประชุมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในวันนี้ ต่างบังเกิดความปิติปราโมทย์เป็นล้นพ้น ที่ได้เห็นใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มีพระพลานามัยแข็งแรง ผ่านพ้นโรคาพาธทั้งปวงมาโดยสวัสดี ข้าพระพุทธเจ้าสำนึกรู้อยู่ทุกเวลา ว่าเป็นผู้มีโชควาสนาอย่างยิ่ง ที่เกิดมาในแผ่นดินไทย ภายใต้ พระบุญญาบารมี จึงได้รับพระมหากรุณาชุบเลี้ยงให้มีความสุข ความเจริญ และมีเกียรติเป็นที่เชิดชูพร้อมทุกสิ่ง ในมหามงคลสมัยพิเศษนี้ จึงขอพระราชทานถวายสัตย์ปฏิญาณจากใจจริงว่า จะมุ่งมั่นปฏิบัติตัวปฏิบัติงาน ทั้งในฐานะที่เป็นคนไทย และในฐานะที่กำเนิด มาในพระบรมราชจักรีวงศ์ ให้เต็มกำลัง ความรู้ ความสามารถ โดยยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต และจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและชาติบ้านเมืองตลอดไป กับขอพระราชทานตั้งสัตยาธิษฐาน ถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จ พระมหากษัตริย์ ในอดีตทุกพระองค์ จงพร้อมกัน อภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเกษมสุข ปราศจากมลทินทุกข์ และพยาธิภัย มีพระราชประสงค์จำนงใด ที่จะอำนวยประโยชน์สุขให้แก่ประเทศชาติและประชาชน ขอจงสำเร็จ สัพสุภผลดังพระราชหฤทัย จำนงทุกประการ โดยเกล้าโดยกระหม่อมขอเดชะ
จากนั้นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนคณะรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนและราษฎรทุกหมู่เหล่านายชัยชิดชอบประธานรัฐสภากราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนสมาชิกรัฐสภาตามลำดับ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีความ
ได้พระราชทานพระราชดำรัสขอบพระทัยและขอบใจแก่พระบรมวงศานุวงศ์และคณะบุคคลที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
เป็น ปกติสุข รู้ตัว ด้วยปัญญา รู้คิด ขอขอบพระทัยขอขอบพระทัยและขอบใจทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง ที่มีไมตรีจิต พรั่งพร้อมกัน มาให้พร วันเกิด ด้วย ถ้อยคำที่ เรื่อง เลือกสรรมา จากใจจริงซึ่งปรารถนาดี มุ่งหมายให้ข้าพเจ้า มีความสุข ความสวัสดี โดยประการต่างๆ
ในเรื่อง
ขอให้ความสุข ความสวัสดีของข้าพเจ้า จะเกิดขึ้น ได้ ก็ด้วยบ้านเมืองของเรามีความ ใจเจริญ มั่นคง เป็นปกติสุข ความเจริญมั่นคงทั้งนั้น จะสำเร็จ ผล เป็นจริงใจได้ ก็ด้วย ทุกคน ทุกฝ่ายในชาติ มุ่งที่จะปฏิบัติหน้าที่ ของตน ให้เต็มกำลัง ด้วย สติ รู้ตัว ด้วยปัญญารู้คิด และด้วยความ สุจริตจริงใจ โดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ยิ่งกว่าส่วนอื่น จึงขอให้ ท่านทั้งหลาย ในที่นี้ ซึ่งมี ตำแหน่งหน้าที่ สำคัญ อยู่ใน สถาบัน หลัก ของประเทศ และชาวไทยทุกคน หมู่เหล่าลู่เหล่า ทำความเข้าใจ ในหน้าที่ ของตนให้กระจ่าง แล้วทั้ง ตั้งจิต ตั้งใจ ให้ทิ้งตรง หนักแน่น ที่จะปฏิบัติหน้าที่ ของตน ให้ดีที่สุด เพื่อให้ สำเร็จ ประโยชน์ ส่วนรวม อันไพบูลย์ คือ ชาติบ้านเมืองอันเป็น ถิ่นที่อยู่ ที่ ทำกินของเรา มีความเจริญมั่นคง ยั่งยืนไป
หลังจากทรงเสร็จสิ้นการเสด็จออกมหาสมาคมแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับพักฟื้นพระวรกายที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินได้มีประชาชนสวมเสื้อสีชมพูรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจำนวนมาก พร้อมทั้งโบกธงชาติและเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องเป็นระยะจนถึงโรงพยาบาลศิริราช